สวัสดีครับ หลับตานับวินาที อีกไม่นานก็ถึงเวลา แค่คิดก็ยิ้มได้เพราะว่าตลอดปีนี้ฉันมีเธอ จะผ่านปีของรักละมุน ที่เธอสร้างให้ตลอดมา บอกของขวัญที่มีค่าที่เพียงแค่นี้เพื่อตอบแทน ที่เดิมตรงนี้ จะมีรักที่แสนยิ่งใหญ่ จนข้ามปีสักเท่าไร จะมีเราอยู่ตรงนี้ ให้ฉันได้ย้ำด้วยเพลงรักที่ฉันตั้งใจ ผ่านค่ำคืนคืนนี้ไป ก็ยังจะมีเธอนั้น อยู่เป็นคนสำคัญ ใครร้องได้ช่วยร้องนะครับเมื่อวานร้ายสักเท่าไร จับมือของไปด้วยกัน ช่วงเวลาแค่สั้นสั้น จะผ่านปีนี้ไปอีกปี ที่เดิมตรงนี้ เธอมีรักที่แสนยิ่งใหญ่ จนข้ามปีสักเท่าไร จะมีเราอยู่ตรงนี้ ให้ฉันได้ย้ำด้วยเพลงรักที่ฉันตั้งใจ ผ่านค่ำคืนคืนนี้ไป ก็ยังจะมีเธอนั้น ที่เดิมตรงนี้ เธอมีรักที่แสนยิ่งใหญ่ จนข้ามปีสักเท่าไร จะมีเราอยู่ตรงนี้ ให้ฉันได้ย้ำด้วยเพลงรักที่ฉันตั้งใจ ผ่านค่ำคืนคืนนี้ไป ก็ยังจะมีเธอนั้น อยู่เป็นคนสำคัญ สวัสดีครับ เสียงดังเชียวเพราะมีเธอตรงนี้ จึงเป็นปีดีๆสำหรับฉัน
ขอบคุณครับ สวัสดีครับเดี๋ยว Aof ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับผมชื่อ Aof วงการบันเทิงหรือ Aof A6 นะครับก็ เป็นอะไรครับ คือใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับที่อยู่ด้านนอกนะครับได้ยินเสียงผมตอนนี้นะครับซุ้มที่นี่เลยนะครับเป็นงาน สยามรวมใจไทยช่วยไทยนะครับซึ่งก็จัดมาหลายวันแล้วนะครับก็รับบริจาคนะครับแล้วก็รับ หลายๆอย่างเลยนะครับที่จะสามารถช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัยนะครับแล้วก็มาฟังเพลงเพราะๆจากพวกเรา AF นะครับได้เลยนะครับ เรามีเพลงต่อไปนะครับเป็นเพลงช้าบ้าง นะฮะ